สวัสดีครับสวัสดี bye bye แก่ๆวันจันทร์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม นะวันนี้ รอ เสร็จสับ จับรอนะครับเสร็จสับจับรอเลยวันนี้ นะครับ กับ อีซูซุ นะครับ วันนี้ตัวไหนเนี่ยตัวดราก้อนเนาะใช่ไหมตัวมังกรทองนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมกับล้อเวลสายแคละกับยาง255 50 18นะครับ255 50 18กดหลังลงหน่อยนึงหน้าเชิดนิดๆนะครับผมสเต็ปนี้คุณพี่ขอมานะครับจัดให้ได้นะครับผม กับเวลหล่อๆเนียนๆนะครับแน่ใสๆวันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจาก ธัญบุรีคลอง2ใกล้ๆกันนี่เองนะครับผม ใกล้ๆกันนี่เอง นะฮะ นี่ฮะเวลเลเซอร์ก้านนะฮะ2ก้านเลยนะครับ ของแถมอุปกรณ์ครบนะครับน็อตล้อฝาครอบเบรกปลอกกันสั่น นะครับฝาปิดดุมตรงนี้คุณลูกค้าเบิกเพิ่มนะครับสีม่วงเพื่อให้เข้ากับสีเหลือง ตัดรอๆแบบนี้ไปเลยนะครับเงาเงาวิ่งวิ่งแบบนี้สไตล์เมกาครับนะสไตล์เมกาเลย นะครับ แล้วก็ความล้น คุณพี่บอกว่าจัดมาฮะอยากได้ล้นๆจัดมาเลย ได้ฮะตามคำขอ นี่ฮะล้นๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็ รถทุกอย่างพร้อมหมดแล้วล่ะนะฮะอุปกรณ์แต่งอื่นๆมีครบหมดแล้ว นะครับเหลือมาเติมล้อกันนะฮะท่อมีนะฮะค้ำมา เหลือท่ออย่างเหลือล้ออย่างเดียวนะครับผมอ่ะคุณลูกค้าบอกว่า จัดสีดำสีเหลืองให้ผมหน่อยได้เลยครับจัดให้นะฮะ ก็จะตัดกับฝาปิดดุมสีม่วงแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะใสๆหล่อๆแบบนี้คุณพี่คุณน้าท่านไหนนะฮะเปลี่ยนแม็กกับผมนะครับอยากได้ดำฝาสีอะไรก็แจ้งด้วยแล้วกันเนาะ นะฮะด้านหลัง หลังซ้ายล้นแบบนี้สเต็ปนี้ นะฮะแล้วก็นี่ฮะ กล่องโหลด2นิ้วครับผม นะฮะลำนี้กดหลังลง2นิ้วนะครับกดหลังลง2นิ้ว บอกแล้วว่าอยากหน้าเชิดท้ายห้อยๆ หน้าเชิดท้ายห้อยๆนะครับสเต็ปนี้วัยรุ่นกำลังนิยมนะครับจัดให้ได้นะฮะ หลังลง2นิ้วนะครับหน้าเท่าเดิมเลยหน้าเท่าเดิมหน้าของเดิม standard เลยนะครับผม นะฮะช่อง ว่างระหว่างระยะล้อกับซุ้มล้อก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่เวลาขับจริงใช้งานจริงหน้าเชิดแน่นอนครับนะฮะหน้าเชิดแน่นอนนะครับผม มาดูความล้นด้านขวามือกัน นะฮะ นี่ครับประมาณนี้ นะฮะ ใสๆใสๆลำนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม พี่ๆนะท่านไหนนะครับที่ใช้งานรถรุ่นนี้อยู่นะครับผมอยากจะ แปลงโฉม เติมความหล่อเสริมความหล่อกันเรียนเชิญได้นะครับผม วันนี้ เวลออกดีจังนะครับเวลออกทุกวันเลย นะครับเดี๋ยวมีส่งต่างจังหวัดส่งจังหวัดนครพนมอีก เป็น เวลยีราฟตัวสูงนะครับ เป็นงานเลเซอร์ก้านแบบนี้เหมือนกันครับเลเซอร์ก้าน2ก้านแบบนี้เลยนะครับ โดนน้ำก็ไม่หลุดนะครับเข้าปั๊มเข้า car care ที่ไหนโดนแรงดันน้ำแรงๆไม่หลุดแน่นอนครับเพราะเป็นเลเซอร์บนก้านเลยนะครับผม นะมอเตอร์วันนะครับตัวนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อย ภาพรวมออกมารอ ถูกใจกันไปเลยทีเดียวนะครับเอาหน้าเชิดๆจัดให้ครับผมโอเค อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ ตอนนี้มีผู้ติดตามผมก็ เพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูผลงานกันนะครับผมเดี๋ยวจะ ปล่อยงานหล่อๆเท่ๆสวยๆออกมาให้ชมเสมอนะครับเผื่อว่าจะถูกใจโดนใจกันนะฮะเผื่อว่าจะตรงกับรุ่นรถที่คุณพี่คุณน้าใช้กันนะครับผมโอเคเสร็จเรียบร้อยจบ ส่งมอบงานให้คุณลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ